นะผู้คนทั้งหลายกำลังกลับบ้าน นะ กำลังใช้รถใช้ถนน นะเพื่อที่จะกลับบ้านไปเยี่ยมญาติพี่น้องเยี่ยมปู่ย่าตายาย นะเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมครอบครัวเนี่ย ฉะนั้นประเด็นมันจึงอยู่ที่ว่าการกลับบ้าน การ ขี่รถกลับบ้าน ทำอย่างไรจึงจะ ไปมาอย่างสะดวกและก็ปลอดภัย ไป ถึงอย่างสะดวกและก็ปลอดภัย กลับมาถึงนะที่กรุงเทพอีกก็สะดวกและก็ปลอดภัย นะ ฉะนั้นการไป นะการเดินทางไปถึงบ้านอย่างสะดวกและก็ปลอดภัย การเดินทางกลับมาจากบ้านมากรุงเทพโดยสะดวกและก็ปลอดภัยก็ต้องอาศัยสติ และก็ปัญญา ในการกำกับในการดูแลในการบังคับรถในการควบคุมรถ ในการมีสติ อย่างสม่ำเสมอ ตลอดทั้งเส้นทาง นะเพราะว่าอาตมาได้ดูมาทุกปี นะเวลา มีเทศกาลทุกครั้งก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนน มากมาย นะเป็นการสูญเสียที่ ทุกครอบครัวไม่อยากที่จะให้มีการสูญเสีย นะเพราะอาตมาเข้าใจการสูญเสีย นะทุกคนมีพ่อมีแม่มีลูกมีญาติพี่น้อง นะมีปู่ย่าตายายมีน้ามีอาต่างๆเนี่ย สารพันญาติเนี่ย สารพันเครือญาติ ฉะนั้นในเครือญาตินะทุกคนนะ ไม่ต้องการที่จะให้เกิดการสูญเสียอย่างแน่นอน นะ ไม่ต้องการให้มีการสูญเสียทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิตเนี่ยทุกอย่าง นี่คือความหวังทุกชีวิตทุกคน นะทุกครั้งที่มีเทศกาลต่างๆเกิดขึ้นก็ มีความหวังว่าจะไปมาอย่างสะดวกและก็ปลอดภัย ฉะนั้นอาตมาจึงขอฝากเอาไว้ ว่าการใช้ชีวิตบนท้องถนน นะการขับขี่ยวดยานพาหนะทุกรูปแบบ มันจำเป็นที่จะต้องมีสติ และก็ปัญญาคอยควบคุม คอยกำกับคอยดูแล นะทุกเส้นทางของการขับขี่ให้มีความปลอดภัย ทั้งไปแล้วก็กลับ ฉะนั้นประเด็นส่วนหนึ่งที่อาจจะนำไปสู่ซึ่ง การขาดสติ นำไปสู่ซึ่งการสูญเสียก็คือ 1. การกินเหล้า การกินเหล้า มันทำให้ขาดสติ การกินเหล้านำไปสู่ซึ่งการขาดสติ 2. การกินเหล้านำไปสู่ซึ่ง อุบัติเหตุทุกรูปแบบ และการกินเหล้านี้สุดท้ายก็จะนำไปสู่ซึ่งการสูญเสีย นะทุกรูปแบบเหมือนกัน ไม่ว่าจะสูญเสียทรัพย์สูญเสียชีวิต นะสูญเสียอะไรก็ตามเนี่ย มันก็มีผลมาจาก นะเหล้า เหล่านี้ทั้งนั้น อีกประเด็นหนึ่งนะที่ อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียได้เช่นเดียวกันคือการ ใช้โทรศัพท์ ในขณะที่กำลังขับขี่ยวดยานพาหนะซึ่งมิบังควรเป็นอย่างมากในการใช้โทรศัพท์ในการขี่รถเนี่ย เพราะว่าอุบัติเหตุมันสามารถเกิดขึ้นได้ ทุกเสี้ยววินาทีของการโทรศัพท์ อาตมายังขอฝากเอาไว้ ไปยังทุกท่านทุกคนที่ กำลังกลับบ้านที่กำลังขับรถเนี่ยว่า งดได้ไหม 1. งดใช้โทรศัพท์ 2. อย่ากินเหล้า อาตมาขอ บิณฑบาตนะเพื่ออะไรเพื่อ ความสุขนะของครอบครัวเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเพื่อความหวังของครอบครัวเพื่อความมั่นคงของครอบครัวของเราทั้งทุกชีวิตแล้วก็ทุกทรัพย์สิน ไม่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้น นะ ฉะนั้น อาตมาจึงอยากให้ดูคลิปนี้นิดหนึ่งเป็นคลิปอุบัติเหตุนะเพื่อ จะเป็นการ เตือนใจของเราทุกคนได้
จักรยานยนต์กับการขับขี่นะครับบนถนนที่มีเลนค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชมครับตำรวจภูเก็ตนะครับวอนแขวงทางการเพิ่มเลนรอเลี้ยวนะครับหลังเกิดอุบัติเหตุบ่อยที่จุดยูเทิร์นอันตรายหน้าโรงเรียนหงหยกอุทิศนะครับส่วนที่ฉะเชิงเทรานะครับวงจรปิดก็จับภาพจักรยานยนต์พุ่งชนรถเก๋งบาดเจ็บไปทั้ง2คนด้วยครับ วงจรปิดหน้าบริเวณหอพักเป็ดประธานถนนจรัญญานนท์หมู่7ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจับภาพขณะที่รถเก๋งจอดชิดซ้ายก่อนที่จะเปิดไฟเลี้ยวกลับรถโดยเป็นจังหวะเดียวกันนะครับกับที่รถจักรยานยนต์ที่มี2สามีภรรยาขับขี่ซ้อนกันมาด้วยความเร็วก็ทำให้พุ่งชนข้างรถเต็มแรงแบบนี้แหละฮะโอ้โหเราขออนุญาตสโลว์บางส่วนนะฮะ แล้วก็เห็นทั้งสองคนในกระเด็นลอยข้ามรถเก๋งตกกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 11 สอบสวนคนขับรถเก๋งให้การนี้ฮะขณะกำลังเลี้ยวเนี่ยมองไม่เห็นจักรยานยนต์วิ่งมาจึงชนเขาอย่างจังโอ้โหอันนี้มันเป็นการเลี้ยวตัดเลนด้วยนะฮะก็ดีที่เคราะห์ดีที่ทั้ง สามีภรรยานะครับได้รับบาดเจ็บนะฮะแต่ว่าไม่ถึงกับชีวิตนะครับ ส่วนในเหตุการณ์หนึ่งโอ้โหแชร์กันเยอะเลยเมื่อวานนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วยเกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตกล้องวงจรปิดของอบต.ไม้ขาวบันทึกอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันนะฮะทำให้คนขี่จักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางก่อนที่จะมีรถกระบะอีกคัน พุ่งมาจากเลนปกตินี่แหละฮะแต่ว่าไม่เห็นนะฮะ ชนจนคนขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยร่างกระเด็นทีเดียว เหตุนี้เกิดบริเวณจุดยูเทิร์นหรือจุดเลี้ยวกลับหน้าโรงเรียนหงหยกบำรุงอุทิศถนนเทพกระษัตรีขาออกตำบลไม้ขาวอำเภอถลางเราไปดูภาพพร้อมกันนะครับ เสร็จปุ๊บก็กระเด็นกระดอนกันไปคนละทางสองทางแต่ว่าสังเกตดูนะฮะคนขับยังอยู่ในมุมไกลนะฮะผู้ขับขี่2 คน
คนปะ
ทีนี้
นี่ก็คนเนี้ย
ผู้ขับขี่คนนี้นะฮะก็นี่แหละฮะเดินไปคือคิดว่าคงไม่เห็นรถกระบะด้วยกระบะก็ไม่เห็นเขาเขาคงอยากจะเดินขึ้นเกาะกลางเพื่อจะไป พักอาการบาดเจ็บนะฮะ
น่าจะขึ้นเกาะกลางเพื่อที่จะได้ป้องกันรถมาชนนี่แหละเพราะว่าอยู่กลางถนน
ถูกต้อง แต่กลายเป็นว่ากระบะที่ขับมาจากไกลๆเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้เบรกเลยแหละคุณผู้ชมนี่แหละฮะไม่ได้เบรกเลยตรงนี้โอ้โหเห็นแล้วก็
เราเปลี่ยนภาพกันดีไหมคะ
ฮะดีฮะ
โอ้โห
เนี่ยดูเยอะเลยนะฮะ
เอาล่ะก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะสอนใจกันไปล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับสอบถามไปยังพันตำรวจโทวัชรินทร์จิรติการวิวัฒน์พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจภูธรท่าฉัตรชัยทราบแบบนี้ฮะ ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอาการไม่ถึงขั้นสาหัสคนที่ถูกชนจนร่างลอยกระเด็นสะโพกหัก
อ๋อครับ เออ
ค่ะ
ส่วนการดำเนินคดีเป็นไปตามกฎหมายฮะ
ครับ
แต่อยากขอให้แขวงทางการภูเก็ตช่วยหน่อยช่วยมาเพิ่มเลนสำหรับจอดรอเลี้ยวหรือกลับรถในจุดยูเทิร์น
ค่ะ
เนื่องจากถือว่าเป็นจุดอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเพราะมักจะถูกรถทางตรงวิ่งชนเอานะครับ
อ๋อ
ก็
คือดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจักรยานยนต์ตอนแรก2คันที่ชนกันเนี่ยคันที่ออกมาจากมุมขวาสุดเหมือนไม่ทันได้ดูทางขวาอีกทีเพราะว่า
ฮะ
ครับ
เลนที่โดนคันที่โดนชนเนี่ยเขาวิ่งมาตรงๆ
ใช่
นะฮะผม
ใช่
ดูภาพนี้บ่อยไม่ค่อยไหวนะฮะแต่
จริง
ไม่ไหวนะฮะ
ว่า บทสรุปยังออกมาว่าอาการไม่
คลิปนะที่ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ดูนะเป็นคลิปที่ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน นะโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ รถกระบะ นะหรือว่าจะเป็นรถอะไรก็ตาม นะถ้าขับมา แล้ว ขาดสติขาดปัญญา นะสูญเสียการควบคุม นะความประมาทมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอุบัติเหตุต่างๆมันก็เกิดขึ้นได้ ทุกวินาทีนะเช่นเดียวกัน นะฉะนั้นสำหรับในคลิปนี้อาตมาขอฝากไปยังทุกท่าน นะทุกคนที่กำลัง จะกลับบ้านนะก็ขอให้กลับบ้านด้วยความ ปลอดภัย แล้วก็ปราศจากทุกข์ นะโศก โรคภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะก็ขอให้ ทุกท่านนั้นจงมีความสุข นะมีความเจริญ อย่างทั่วหน้ากันในเทศกาลปีใหม่นี้ นะก็ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ นะท่านผู้ชม นะพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะขอเจริญพร